อาจารย์ดอกเตอร์ภัสยกร เลาสวัสดิกุล คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะครุศาสตร์ในครั้งที่ สิบ ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคารคณะครุศาสตร์ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาการส่งผลงานทางวิชาการเพื่อประกอบการพิจารณาการเบิกจ่ายค่าตอบแทนพิเศษ จำนวน สี่ ราย การพิจารณาแผนการสอบจบของนักศึกษาสาขาวิชาการบริหารการศึกษา ในช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคม ตุลาคม และพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การพิจารณาศักยภาพ ประวัติและผลงานของผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก ในการเป็นประธานสอบวิทยานิพนธ์และการค้นคว้าอิสระ ในหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา รวมถึงการพิจารณารายงานผลการสอบวิทยานิพนธ์ การค้นคว้าอิสระของนักศึกษาสาขาวิชาการบริหารการศึกษาด้วย